สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวี ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลาม
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวาลาฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับมาเรียนรู้กันต่อนะกับอัรบะอีนนะวะวีในการเรียนรู้40หะดีษของอิหม่ามนะวะวีหรือ12หะดีษ ที่อิหม่ามนะวะวีได้รวบรวมเอาไว้นะที่ได้ชื่อว่าอัรบะอีนนะวะวีเนี่ยไม่ใช่คำพูดของอิหม่ามนะวะวีนะฮะแต่เป็นหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อิหม่ามนะวะวีเนี่ยได้ทำการรวบรวมเอาไว้ หะดีษที่15อันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว จากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอบูฮุรอยเราะห์ได้บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรใครก็ตามที่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ฟัลยะกุลค็อยรันเอาลิยัสมุตวะมันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรฟัลยุกริมจาเราะห์วะมันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรฟัลยุกริมฎอยฟะฮ์รอฮุบุคอรีวะมุสลิม หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม หะดีษจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ นะอย่างที่เราได้ เรียนกันไปผ่านหะดีษบทก่อนหน้านี้นะว่าอบูฮุรอยเราะห์คืออับดุลเราะห์มานบินซัครอัดดาวซี เป็นซอฮาบะห์ที่รายงานหะดีษมากที่สุดได้รับฉายาว่าอบูฮุรอยเราะห์ฮุรอยเราะห์มาจากคำว่าเฮรก็คือแมวเขาเป็นคนที่รักแมวนะอยู่กับแมวคลุกคลีกับแมวในการใช้ชีวิตของเขาอบูฮุรอยเราะห์ได้บอกว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวแท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรฟัลยะกุลค็อยรันเอาลิยัสมุตใครก็ตามที่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และศรัทธาต่อวันกิยามะห์ ฟัลยะกุลค็อยรันเอาลิยัสมุตก็จงพูดแต่ในสิ่งที่ดีๆหรือให้เงียบเสีย ใน อีมาน ในอัรกานอีมาน ทุกคนอีมานดังที่เรารู้กันว่าอัรกานุนอีมานเนี่ยที่เราได้เรียนรู้กันมาในหะดีษญิบรีลหะดีษที่2เนี่ยมีทั้งหมด6ประการ ก็คือนะฮะ อันตุมินะบิลลาห์วะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิวัลยอมิลอาคิรวะตุมินะบิลกอดาริค็อยริฮิวะชัรริฮิ คือการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อมะลาอิกะฮ์ศรัทธาต่อคัมภีร์ศรัทธาต่อบรรดารอซูลศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์และศรัทธาต่อการกำหนดกอฎอกอดัรว่ามาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นแต่ในหะดีษบทนี้เนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวแค่อัรกานอีหม่าน2ประการเท่านั้น ก็คืออะไรฮะการศรัทธาต่ออัลลอฮ์และการศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ บรรดานักวิชาการได้บอกว่าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวมาถึง2สิ่งนี้เพราะอะไรฮะเพราะว่าการศรัทธาต่อมะลาอิกะฮ์ศรัทธาต่อคัมภีร์ศรัทธาต่อรอซูลเนี่ยมันได้ตามการศรัทธาหรือว่าอยู่เกี่ยวอยู่ด้วยกับการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่สิ่งที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้การเน้นย้ำก็คือศรัทธาต่ออัลลอฮ์และศรัทธาต่อวันกิยามะห์อีกหนึ่งสาเหตุก็คือเพราะว่าพวกมุชริกีนเนี่ยปฏิเสธวันกิยามะห์ และปฏิเสธอูลูฮียะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ไม่ได้ปฏิเสธ อะไรนะไม่ได้ปฏิเสธบรรดามะลาอิกะฮ์เชื่อว่าบรรดามะลาอิกะฮ์มีจริง ท่านนบีเลยกล่าวถึงสองสิ่งที่จะทำให้คนได้ นั่นแหละฮะได้เตือนสติตัวเองว่าใครศรัทธาต่ออัลลอฮ์คือหมายความว่าถ้าหากว่าเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และศรัทธาต่อวันกิยามะห์และศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ศรัทธาว่าวันสิ้นโลกมีจริงเนี่ยคือถ้าหากว่าเรามีความเชื่อในความรักที่เรามีต่ออัลลอฮ์แล้วมีความเชื่อว่าเราจะต้องโดนลงโทษในวันกิยามะห์ ใครศรัทธาต่อสองสิ่งนี้เนี่ยก็จงฟัลยะกุลคอยรันเอาลิยัสมุต ก็จงพูดแต่สิ่งที่ดีๆ หรือ เอาลิยัสมุตตรงนี้เนี่ยลามตัวนี้เนี่ยฟัลยะกุล เรียกว่าลามุนอัมรเป็นคำสั่ง สั่งให้พูดอัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้เราพูดสั่งให้เราพูดแต่ในสิ่งที่ดีๆหมายความว่าแรกเริ่มเนี่ยคือให้เราทำการพูดสิ่งที่ให้การเราเปล่งสิ่งที่ดีงามออกมา แล้วการพูดสิ่งที่ดีงามเนี่ยมีทั้งอะไรฮะมีทั้งการ ใช้ทำความดีห้ามปรามความชั่วมีทั้งการซิกรุลลอฮ์มีทั้งการอ่านกุรอานมีทั้งการทำการ กล่าวสิ่งที่ดีงามสรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีเยอะแยะมากมายในการทำสิ่งที่ดีงามเพราะฉะนั้นท่านนบีจึงได้บอกว่าใครศรัทธาต่ออัลลอฮ์และศรัทธาต่อวันกิยามะห์เนี่ยให้พูดแต่ในสิ่งที่ดีคือให้เรากล่าว แต่สิ่งที่ดีงามหรืออย่างในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกกับซอฮาบะห์ว่าลายะซาลุลิซานุกะรุตะบันมินซิกริลละห์ ให้ลิ้นของเจ้าเนี่ย มันเปียกชุ่มไปด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา ลายะซาลุ อยู่ตลอดเวลาเลยหมายว่าคำพูดของเราเนี่ยให้เราเน้นเรื่องการซิกรุลลอฮ์การรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟัลยะกุลค็อยรอนดังนั้นเจ้าจงพูดแต่สิ่งที่ดีเอาลิยัสมุต หรือลิยัสกุต หรือว่าให้เงียบซะ หมายความว่าไงฮะหมายความว่าเดิมๆในคำสั่งเนี่ยสั่งให้เราพูด ให้เราพูดสิ่งที่ดีๆให้ได้พยายามหาสิ่งที่ดีมาพูดให้ได้ หรือว่าถ้าหากว่าเราอยู่ในวงไหนแล้วเราไม่สามารถที่จะพูดดีได้เนี่ยเอาลียัสมุต ก็ให้เราเงียบซะ ให้เรานิ่งซะ แล้วท่านนบีได้กล่าวต่อไปว่าวะมันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยามิลอาคิรฟัลยุกริมจาระห์ และใครก็ตามที่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และศรัทธาต่อวันกิยามะห์วันอาคิเราะห์ฟัลยุกริมจาระห์ก็จง ทำการให้เกียรติ กับ ยาร์เนี่ยคือเพื่อนบ้าน คือบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเราเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงหนึ่งในสิทธิ ที่เราจะต้องให้เกียรติเขาก็คือคนที่ปลูกบ้านอยู่ใกล้เรา มันจะเป็นใครก็ตาม นะจะเป็นใครก็ตาม คนที่ปลูกบ้านอยู่ใกล้เราหรือ นักวิชาการบางท่านได้บอกว่าแม้กระทั่งคนที่ มีร้านอยู่ข้างๆเรา คือใครที่อยู่เคียงข้างเราเนี่ยเราต้องมีการให้เกียรติเขาเพราะนั้นการหนึ่งในหลักการอิสลามเนี่ยการที่เราจะต้องไม่เป็นศัตรูกับคนที่อยู่ใกล้เคียงเรา อยู่ห้องพักใกล้เคียงกันอยู่บ้านใกล้เคียงกันอยู่ในสถานที่ที่ใกล้เคียงกันนะเราต้องมีการให้เกียรติเขาแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกว่าฟัลยุกริม จงทำการให้เกียรติท่านนบีไม่ได้บอกกับเราว่าจงให้เงินเขาจงเอาอาหารมาให้เขาแต่ท่านนบีบอกในคำสอนโดยรวม ว่าให้มีการให้เกียรติเขา นะอิกรอมนะยุกริมคือการให้เกียรติคือการ มีใจบุญกับเขา นะหมายความว่าต้องมีการแบ่งปันกับเขาอยู่เสมอ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าตะฮาดูตะฮาบู จงอะไรฮะจงให้กันจงแบ่งปันกันจงให้หะดียะห์กันแล้วพวกเจ้าทั้งหลายจะมีความรักซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย หนึ่งใน ความละเอียดอ่อนของอิสลามนะว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนให้เราสร้างสังคมที่ดีงามให้เกิดขึ้นในละแวกบ้านของเราให้ได้ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยพี่น้องบางครั้งเราทำดีกับ ญาติ หรือว่าทำดีกับเพื่อนบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ย คือบางคนบอกว่ามันทำไม่ดีกับเราเราก็ไม่ดีกับมันเราไม่ได้ทำดีต่อเขาเพื่อเขานะพี่น้อง แต่เราทำดีกับเขาเพราะท่านนบีสั่ง คือเล่นหลายๆคนเนี่ยพอเวลาที่ท่านนบีได้กล่าวถึงหลักการในการที่เราทำดีกับคนที่อยู่ใกล้ๆเราไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาก็ตาม นะสามีเวลาบอกว่าภรรยาเป็นคนไม่ดีเพราะนั้นฉันก็ไม่ดีด้วยหรอกภรรยาบอกว่าสามีก็ไม่ค่อยเอาใจใส่ไม่ค่อยดูแล เรื่องนั้นเรื่องนี้ฉันก็ไม่ทำนั่นไม่ทำนี่ให้แต่ให้เรารู้ว่าที่เราทำดีกับคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยเพราะอะไรฮะเพราะว่า อัลลอฮ์สั่ง เพราะว่าท่านนบีได้สั่งให้เราทำเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำความดีงามกับคนเหล่านี้เนี่ยเพื่อนบ้านถึงแม้ว่าจะมีการเบียดเบียนเรามีการอะไรเราแต่ให้เราทำดีกับเขาทำดีเขาเราหวังกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนเราเราหวังผลตอบแทนที่อัลลอฮ์ทำการตอบแทนสิ่งที่ดีงามให้กับเราอย่าไปหวังอะไรกับคนคนนั้นเพราะถ้าหากว่าเราหวังว่าทำดีกับเขาเขาต้องดีกับเราเราให้แกงเขาถ้วยนึงเขาต้องให้แกงเราคืนถ้วยนึงถ้าเมื่อนั้นเนี่ยแสดงว่าเราหวังกับอะไรฮะเราหวังกับมนุษย์แต่สิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้กับเราคือเราหวังผลตอบแทนนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในดุนยาอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้เรามีชีวิตที่ดีงามในโลกอาคิเราะห์อัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบแทนเราเพราะอัลลอฮ์ได้บอกว่าเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามันกานะยุมินุบิลลาห์ วัลยอมิลอาคิร ใครศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ศรัทธาต่อว่าผลตอบแทนมีจริง ก็จง ให้เกียรติกับ เพื่อนบ้านนะยารอฮูไม่ได้แปลว่าญาติพี่น้องนะแต่แปลว่าเพื่อนบ้าน คนที่บ้านอยู่ใกล้เรา จะ เป็นญาติเราหรือไม่ใช่ญาติ เราต้องให้เกียรติเขา ทำความดีกับเขา วะมันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรฟัลยุกริมฎอยฟะ อีกประการหนึ่งก็คือใครก็ตามที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ฟัลยุกริมฎอยฟะก็จงทำการให้เกียรติกับแขกของเขา หมายความว่าการที่เรามีแขกมาเยี่ยมบ้าน เราต้องมีการให้เกียรติเขาถึงแม้ว่าแขกคนนั้นจะเป็นคนที่เราสนิทมากหรือสนิทน้อยหรืออะไรก็ตามแต่เราต้องทำความดีกับเขาต้องมีการให้เกียรติเขาต้องมีการดูแลเขาเพราะอะไรฮะเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรา ในเรื่องของการให้เกียรติกันทีนี้ย้อนกลับมาดูว่าในการปฏิบัติ ด้วยกับหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย บรรดานักวิชาการได้มีการกล่าวถึงการให้เกียรติแขกการ เพื่ออะไรฮะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเกณฑ์ที่อิสลามได้วางมาให้กับเราหรือว่าความดีงามที่เราจะปฏิบัติให้กับกันเนี่ย เป็นความดีงามที่อยู่ในเกณฑ์ไหน อยู่ในระดับไหนเพราะอะไรฮะนักวิชาการได้บอกว่า เรื่องของการต้อนรับแขกถ้าเป็นพื้นที่ที่อะไรฮะที่อยู่ในบ้านนอกอ่ะ นะอันนั้นนะคือสิ่งที่ การต้อนรับแขกนั้นหรือว่าการรับแขกลงพักที่บ้านนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ มีที่พักอะไรที่จะรองรับเขาไม่ได้มีสถานที่ในการที่จะดูแลให้เขาได้มีที่กินที่อะไรแต่ส่วนถ้าหากว่า เป็นในเมืองหลวงในเมืองใหญ่ๆเนี่ยในเมืองที่มีอะไรฮะมีร้านอาหารมีโรงแรมมีที่พักมีอะไรเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่ได้เป็นสิ่ง ที่จำเป็นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเป็นแขกใครเนี่ยเราก็ควรจะรู้เกณฑ์นะหรือว่ารู้ความ สภาพความเป็นอยู่ของเขาหรือว่าถ้ามันอยู่ของเราว่าเวลาที่เราจะลงเป็นแขกใครเนี่ยควรจะดูในสถานที่ที่มีความ เหมาะสม บางครั้งเวลาเราไปในที่ที่อยู่ในเมืองแล้วมีโรงแรมมีอะไรให้เราพักได้แล้วก็ไปพักแล้วก็ใช้เป็นการเยี่ยมเยียนกันส่วนที่ท่านนบีได้สอนให้เราเอาใจใส่เนี่ยก็คืออะไรฮะคือการจำเป็นที่ต้องรับแขกที่เขาไม่มีที่พัก ไม่ได้มีร้านอาหารไม่ได้มีที่กินอันนี้แหละคือสิ่งที่ หะดีษนะบ่งบอกให้เราว่าอย่าจำเป็นอย่างมากแต่ในเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีคำสอนให้กับเรา บอกให้เราให้เกียรติแขกเนี่ย สำหรับเจ้าตัวเจ้าของบ้านนะไม่ว่าแขกจะมาในกรณีไหนก็ตาม จำเป็นที่เราจะต้องเอาใจใส่ในการต้อนรับแขก ในการดูแลแขกเพราะอะไรฮะเพราะว่าเราปฏิบัติเพื่อผลตอบแทนที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำการตอบแทนเรา หะดีษนี้ ท่านนบีได้บอกกับเราไว้ถึง3อย่างนะว่าใครศรัทธาต่ออัลเลาะห์และวันอาคิเราะห์นั้นประการที่1ก็คือให้ฟันยะกุลคอยรอนอัลยสมุตให้พูดแต่สิ่งที่ดีๆหรือถ้าพูดดีไม่ได้ก็ ให้ทำการเงียบเสียประการที่2ก็คือ ฟันยุกริมจารอฮูจงทำการให้เกียรติกับ เพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงนะประการที่3ก็คือฟันยุคริมดอยฟะจงทำการให้เกียรติ กับแขกของเขานะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้จากหะดีษบทนี้ก็คือ1ก็คือ ถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะพูดดีได้เนี่ยให้เราเงียบ ประการที่สอง อิสลามให้เราเอาใจใส่กับการ ดูแล คำพูดของเรา เอาใจใส่กับคำพูดของเราดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าว กับมุอาซนะ ว่าอาลาอุคบิรุกะบิมะลากิซาลิกะกุลลิฉันจะบอกเจ้าไหมว่าอะไรทำให้ทั้งหมดนี้เนี่ย มันพังไปหมดเลยมุอาซก็บอกว่า บะลายารอซูลุลลอฮ์ ท่านนบีก็เอาลิ้นออกมานะแล้วก็บอกกุฟาอะลัยกะฮาดะบอกว่า หยุดสิ่งนี้เอาไว้ให้ได้หมายความว่ายับยั้งคำพูดของเจ้าให้ได้ นะท่านมุอาซก็เลยบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์วะอินนาละมุอาคซูนะบิมานะตะกัลลัมุบิ เราจะโดนทำโทษเราจะโดนลงโทษด้วยกับสิ่งที่เราพูดเหรอ นะงั้นอันนี้คือสิ่งที่ มุอาซได้ถามท่านนบีแล้วท่านนบีก็บอกว่า ซะกิลัตกะอุมมุกะยามุอาซเป็นคำอุทานนะว่าฮัลยะกุบุนนัสฟินนารอะลาวุจูฮิฮิมเอากาลอะลามานาคิริอิลมานาคิริฮิมอิลลาฮะซออิดุอันซินะติฮิมคือการที่มนุษย์ จะโดนเอาคว่ำหน้าลงไป ในนรกเนี่ยก็ด้วยกับอะไรฮะด้วยกับ ปลายลิ้นของเขานั่นแหละนะด้วยกับคำพูดของเขา ประการต่อมานะหะดีษนี้บ่งบอกให้เราทำการให้เกียรติกับแขก และอีกประการหนึ่งที่เราได้จากหะดีษก็คือศาสนาอิสลามเป็นศาสนาแห่งความอ่อนโยนแห่งการดูแลกันแห่งการเอาใจใส่ จุนเจือซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะนำเสนอสิ่งที่เป็นอิสลามเนี่ยให้เรานำเสนอสิ่งที่ดีงาม นะแล้วก็ให้คนได้เห็นสิ่งที่ดีงามของอิสลามเหมือนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการดะวะห์ถ้าหากว่าเราได้นำแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาทำการเผยแพร่มาทำการดะวะห์เนี่ยแน่นอนนะอิสลามก็จะมีความรุ่งเรืองอิสลามก็จะมีความอะไรมีการแผ่กระจายไปแล้วผู้คนเวลาได้เห็นความดีงามความสวยงามของอิสลามเขาก็จะทำการรับอิสลามซึ่งต่างกับการที่เราใช้คำพูดที่ไม่ดีคำพูดที่ไม่สวยงามทำให้ผู้คนเนี่ยต่างออกห่างจากอิสลามดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าฟะบิมาเราะห์มะติมินัลลอฮิลินตะละฮุมด้วยความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เจ้ามีความอ่อนโยนกับพวกเขา วะลากุนตะฟัฎฎันกอลีฎัลกัลบลัมฟัฎดูมินฮาวลิกหากว่าเจ้า มีความ อะไรฮะวาจาหยาบกร้าน แล้วก็หัวใจแข็งกระด้างพวกเขาทั้งหลายก็ลัมฟัฎดูมินฮาวลิกพวกเขาก็จะตีตัวปีกตัวออกห่างจากพวกเจ้า ตีตัวออกห่างจากเจ้าตรงนี้อัลเลาะห์ตะอาลาบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในรูปแบบในการดะวะห์ว่าให้เราใช้คำพูดที่นุ่มนวลคำพูดที่สวยงามอย่ามีวาจาที่หยาบคายแม้กระทั่งวาจาที่แข็งกระด้างเนี่ยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังตำหนิเลย เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้วาจาที่หยาบคายในการสอนในการอธิบายเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ไม่เป็นที่อนุญาตโดยเด็ดขาดในหลักการอิสลามหรือว่าเป็นสิ่งที่ค้านกับสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวี ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลาม